ติดอย่างนั้น
มีผมไปอยู่ที่ร่มด้วย
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานราชภักดิ์ครับ นี่มีม้าด้วยขี่ม้าไหม พื้นที่กว้างมาก ใครต้องการข้อมูลแบบว่าลึกๆก็ หาข้อมูลได้เยอะ นะองค์ใหญ่ปะ องค์ใหญ่ไหม ใหญ่มาก ใช่ปะเท่าตัวเราตัวเล็กนิดเดียว
อุทยาน
อุทยานราชภักดิ์ ยามเดี๋ยวเขาไปใกล้นิดนึง ได้เขาให้เข้าไปใกล้ได้
ได้แค่ถึงนี่ไปไปไกลไม่ได้แล้ว
ระวังรถนะ มีครบทุกราชการอยู่ที่นี่นะฮะ เราจะไปกันต่อที่ ชะอำย้อนกลับ ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกัน ที่ดินกว้างใหญ่มาก
ถ้าเราเข้าไปใกล้ อ่ะ
หึ
หรือว่าข้างในมันข้างในเราจะเข้าได้